เรื่องของเทคโนโลยีช่วยในการเจริญพันธุ์การมีบุตรยากนะครับเรารับบริการอะไรดีนะครับเราควรจะใช้เป็นการฉีดเชื้อหรือเป็นการทำ IVF ทำ ICSI ทำเด็กหลอดแก้วดีวันนี้เรามีคำตอบมาให้บางท่านท่อนำไข่อาจจะยังดีอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าเซลล์สืบพันธุ์คือเซลล์ไข่จะมีพันธุกรรมที่เสื่อมลงไปเยอะมากนะครับถ้าในกรณีเช่นนี้ค่อนข้างแนะนำว่านอกจากนี้คู่สมรสที่แนะนำให้ทำ ICSI นะครับแนะนำอย่างยิ่งเลยคือคู่สมรสที่มีปัญหาเรื่องของทำหมันแล้วแก้หมันได้ไหมไม่ทำ ICSI ได้ไหมคำตอบก็คือ คำถามที่หลาย ๆ ท่านถามมาคือถ้าเราจะมารับบริการเรื่องของเทคโนโลยีช่วยในการเจริญพันธุ์การมีบุตรยากนะครับเรารับบริการอะไรดีนะครับเราควรจะใช้เป็นการฉีดเชื้อหรือเป็นการทำ IVF ทำ ICSI ทำเด็กหลอดแก้วดีวันนี้เรามีคำตอบมาให้นะครับจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเหมาะกับการทำ ICSI หรือไม่นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็อยากจะตั้งครรภ์กันอย่างรวดเร็วเนาะอยากจะมีลูกทันแก่นะครับอยากจะได้เห็นความสำเร็จของลูกนะครับฉะนั้นสำหรับในคู่สมรสที่อายุมากๆนะครับบางท่านท่อนำไข่อาจจะยังดีอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าเซลล์สืบพันธุ์คือเซลล์ไข่จะมีพันธุกรรมที่เสื่อมลงไปเยอะมากนะครับถ้าในกรณีเช่นนี้ค่อนข้างแนะนำว่าให้ทำเด็กหลอดแก้วนะครับการทำเด็กหลอดแก้วนั้นมีงบประมาณค่อนข้างสูงแล้วก็ต้องมีการผ่าตัดมีการย้ายตัวอ่อนนะครับแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยโอกาสสำเร็จมันสูงมากกว่าการทำ IUI นะครับมีการเก็บข้อมูลพบว่าในคู่สมรสที่ฝ่ายหญิงอายุมากกว่า 40 ปีการทำ IUI แต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสสำเร็จเพียงแค่น้อยกว่า 5% เท่านั้นนะครับฉะนั้นอยากจะให้คู่สมรสที่อายุค่อนข้างมากแล้วเกิน 40 ปีแล้วนะครับหันมาใช้วิธี ICSI น่าจะทำให้แม้จะเสียเงินเยอะขึ้นแต่โอกาสสำเร็จต่อรอบนั้นก็จะสูงมากขึ้นและมีโอกาสที่จะได้เห็นลูกของเราเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเรามัวแต่เสียเวลาไปทำ IUI นะครับแล้วอาจจะเสียเวลาไปอีก 3 เดือน 6 เดือนกับการทำ IUI 3 ครั้งหรือ 6 ครั้งนะครับสุดท้ายก็ต้องมาจบลงที่ ICSI อยู่ดีค่าใช้จ่ายของเราก็อาจจะเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับนอกจากนี้คู่สมรสที่แนะนำให้ทำ ICSI นะครับแนะนำอย่างยิ่งเลยคือคู่สมรสที่มีปัญหาเรื่องของท่อนำไข่นะครับเช่นท่อนำไข่ตันท่อนำไข่บวมนะครับท่อนำไข่ที่ผิดปกติเหล่านี้จะทำให้การฉีดเชื้อไม่สำเร็จเพราะว่าการฉีดเชื้อหรือทำ IUI จะสำเร็จได้ต้องมีท่อนำไข่ที่ปกติเพื่อให้เชื้อกับไข่ไปผสมกันเกิดการปฏิสนธิกลายเป็นตัวอ่อนมาฝังตัวอยู่ที่มดลูกนะครับฉะนั้นคู่สมรสที่ท่อนำไข่มีปัญหาไม่ว่าจะตันหรือว่าจะทำหมันไปแล้วนะครับหรือว่าท่อนำไข่บวมนะครับผมแนะนำว่าอาจจะทำเป็น ICSI น่าจะเป็นทางออกที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นโดยท่านใดที่มีปัญหาท่อนำไข่บวมนะครับขอให้ตัดท่อนำไข่ที่บวมนั้นทิ้งออกหรือทำให้มันตันไปให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะมารับการย้ายตัวอ่อนนะครับเพื่อที่ว่าตัวอ่อนจะได้ฝังตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพบางท่านอาจจะถามว่าทำหมันแล้วแก้หมันได้ไหมไม่ทำ ICSI ได้ไหมคำตอบก็คือสามารถทำได้เช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับว่าท่าน มีงบประมาณมากน้อยแค่ไหน และวางแผนในการรักษาอย่างไร บางท่านอาจจะอยากต่อหมันเพื่อที่ว่าในอนาคตอยากจะมีลูกกันเองโดยใช้วิธีธรรมชาติ ไม่ต้องมาทำ ICSI ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าการต่อหมันก็ต้องเผื่อใจไว้ว่า บางท่านอาจจะต่อหมันแล้ว มีข้อแทรกซ้อนต่อไม่สำเร็จ หรือว่าต่อแล้วท่อนำไข่ก็ยังขรุขระอยู่เกิดเป็นการท้องนอกมดลูกตามขึ้นมาได้นะครับ ฉะนั้นท่านจะต่อหมันหรือท่านจะทำ ICSI แล้วแต่ท่านพิจารณาได้เลยครับ ในกรณีที่ท่านทำหมันมาแล้ว นอกจากนี้นะครับ คนที่ควรจะทำ ICSI อีกคนนึงก็คือ ท่านที่ฝั่งผู้ชายนะครับมีปัญหาเรื่องของน้ำเชื้ออย่างรุนแรง ปัญหาน้ำเชื้ออย่างรุนแรงคืออะไรนะครับ บางท่านนะอาจจะตรวจน้ำเชื้อนะครับ ตรวจ SA หรือว่า Semen Analysis นะครับ ตอนแรกเจอว่าเป็นปกติอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ท่านที่เจอว่าน้ำเชื้ออ่อน ถ้าอ่อนไม่มากอาจจะยังทำ IUI พอไหวนะครับ คือเราเอาน้ำเชื้อมาทำให้เข้มข้นมากขึ้น และมีเฉพาะตัวที่เคลื่อนที่ดีๆนะครับ ก็สามารถทำ IUI ได้ แต่บางท่านน้ำเชื้อนั้นแย่มาก มีตัวที่ปกติอยู่แค่ไม่กี่ตัว อาจจะเป็นหลัก 10 หลักหน่วยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในกรณีเช่นนี้นะครับ ไม่แนะนำให้มาทำ IUI เพราะว่าท่านจะเสียตัวน้ำเชื้อที่ปกติไป ในขณะที่เราเตรียมน้ำเชื้อให้เข้มข้นมากขึ้น และอาจจะเข้มข้นได้ไม่เพียงพอที่จะก่อให้เกิดการตั้งครรภ์ได้นะครับ ในกรณีเช่นนี้เราแนะนำเป็นอย่างยิ่งว่าให้ทำ ICSI เพื่อที่ว่าเราจะได้ต้องการตัวอสุจิเพียงแค่จำนวนเท่ากันกับไข่ที่เราเก็บได้นะครับ ฉะนั้นท่านที่มีอสุจิปกติเพียงแค่ไม่กี่ตัวก็สามารถประสบความสำเร็จได้จากการทำ ICSI ครับ ถ้ามีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้ามาคุยกันที่คลินิกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่คลินิกนี้หรือว่าที่คุณหมอผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นๆได้นะครับ ปัญหาการมีบุตรยากแก้ไขได้ ขอให้รีบมาปรึกษากันตั้งแต่เนิ่นๆครับ
รับชมคลิปดีๆ มีสาระน่ารู้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับ PWS Clinic นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการผลิตคลิปดีๆ มีสาระให้ทุกท่านต่อไปครับ